สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกะกล่องหนังสือการ์ตูนที่เราสั่งไปค่ะ กล่องแรกเป็นสยามอินเตอร์คอมิคเป็นเรื่อง My Hero กับมหาเวท My Hero เล่ม 30 อะตอนแรกเราจะสั่งซื้อตั้งแต่ตอน pre แล้ว แต่ว่าเรารอกดมาพร้อมกับวันพีซเล่ม 99 ก็คือแบบ เราไม่ย้ายมา เราไม่ใหญ่มาก็แบบ สุดท้ายก็คือเลื่อน ส่วนมหาเวทเรา กดสั่งสองกล่องเนี้ยเรากดสั่งวันที่ 31 แล้ววันที่ 1 กันยาเขาประกาศพีมหาเวทเล่ม 15 เราก็เลยตัดสินใจกด มาเลยเพราะเราไม่อยากพลาดเหมือนตอน My Hero เล่ม 30 แล้วคือ สำนักพิมพ์ประกาศพีฮานาโกะคุงเล่ม 2 กล่องที่2เป็นห้องเรียนลอบสังหาร เรื่องนี้เราลองอ่านแล้วในเว็บแล้วก็สนุกดีแล้วก็เลยสั่งมา เป็นลดราคา 40% มีป้ายสีตรงสันตามสไตล์หนังสือลดราคาแต่ สำหรับเราคือหนังสือโอเคดีเลยค่ะ ปริ้นกระดาษกินลีดปกปริ้นสี สำหรับเราคือคุ้มค่ะ